สวัสดีครับแฟนๆช่องกูรูยูไนเต็ดวันนี้อยู่กับผมเจดคอนเฟิร์มเหมือนเดิมครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับผมจะเลือกเอาคู่ที่ใช่คู่ที่น่าเชียร์มาคอนเฟิร์มกันพร้อมกับเหล่าบรรดากูรูเป็นสามประสานกูรูในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับดังนั้นถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์หลังจากที่เล่นโปรแกรมทีมชาติกันมานะครับก็สุดสัปดาห์นี้ฟุตบอลลีกใหญ่ๆกลับมาฟาดแข่งกันต่อเนื่องนะครับผมเลือกเอาเกมเวลาตีสองครึ่งบุนเดสลีกาเยอรมนีเกม Friday Night นะครับแฮร์ธ่าเบอร์ลินอันดับ สิบสาม จะเปิดบ้านเจอกับโบคุมอันดับ สิบเอ็ด นะครับแฮร์ธ่ามีอยู่ ยี่สิบสอง แต้มเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับบาเยิร์นมิวนิกไป หนึ่งต่อสี่ ครับตัวหลักมีมาโกริตเตอร์สวัสดเซอร์เดนะครับข้างหน้าเป็นอีชักเบลเฟอร์ดิลเล่นกับสเตฟานโยเวติชฝั่งของทีมเยือนอย่างโบคุมเป็นน้องใหม่แต่ว่าผลงานดีมากครับ ยี่สิบสี่ แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับโคโลนมานะครับตัวหลักๆสามนารุมิลอสปานโตวิดเกริกโฮมันนะครับรวมไปถึงเยเกนโลคาเดียครับเกมแรกที่เจอกันแฮร์ธ่าเบอร์ลินบุกชนะ สามหนึ่ง นะครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้แฮร์ธ่าเบอร์ลินเหนือกว่านะครับถือว่าไปโดยภาพรวมเนี่ยฤดูกาลนี้โบคุมอาจจะดูเหลื่อมนิดๆครับแต่ว่าชื่อชั้นเกรดบอลเป็นของแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับแล้วก็จุดหนึ่งโบคุมเป็นทีมที่เล่นเยือนไม่ดีนะครับเยือนมาสิบนัดแพ้ไปถึง แปด เกมครับดูแล้วผมว่าวัดใจแฮร์ธ่าเบอร์ลินในเกมแบบนี้ดีกว่านะครับเกมที่แล้วเพิ่งแพ้บาเยิร์นคาบ้านเกมนี้จัดเต็มแน่นอนนะครับจะเปิดบ้านเบียดชนะได้อย่างน้อยหนึ่งประตูนะครับคอนเฟิร์มไปที่แฮร์ธ่าเบอร์ลินครับขอทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับแฟนๆกูรูยูไนเต็ดทุกคนนะครับพบกันเช่นเคยเป็นประจำทุกวันนะครับกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบนี้ในที่เด็ดเจ๊ดำนั่นเองนะครับก็อย่าลืมครับเห็นหน้าเห็นตากันแบบนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเราสามประสานกูรูยูไนเต็ดด้วยในทุกช่องทางนะครับวันนี้ก็คือวันศุกร์นะครับไปกันที่ฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับคู่เวลาตีสามตรงนะครับน่าสนใจมากนะคู่นี้นะอันดับสามครับโอลิมปิกมาร์กเซยพบสิบสองอย่างอองเช่นะครับมาร์กเซยชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับส่วนอองเช่ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามฟอร์มนี่กลับหัวกลับหางเลยนะครับ head to head สูสีนะแต่ว่ามาร์กเซยก็ยังเหนือกว่าครับชนะอองเช่ได้สองเสมอสองและแพ้อองเช่ไปแค่เกมเดียวจากห้านัดล่าสุดที่เจอกันโดยตรงนะครับดูตัวตัวผู้เล่นนะครับโอลิมปิกมาร์กเซยวันนี้ครับวิลเลียมซาลิบาบูบากากามาร่าและเดมิทรีปาเยตนะครับส่วนอองเช่มีอิสมาเอลตาเร่นะครับโทมัสแมงกานีและโรดริโกนินกานะคู่นี้มาร์กเซยบังคับชนะหนึ่งประตูเนี่ยแฟนๆจะยิ้มได้ครึ่งมุมปากอยากยิ้มกว้างๆต้องสองประตูขึ้นไปซึ่งดำดูแล้วพวกเขาเล่นในบ้านด้วยแล้วเจออองเช่ที่ฟอร์มหลังไม่ดีวันนี้มาร์กเซยน่าจะเก็บสามแต้มได้อยู่ที่ประตูจะทะลุไปมากน้อยแค่ไหนซึ่งโอกาสชนะอยู่ฝั่งเจ้าถิ่นชัดเจนนะครับทีเด็ดเจ๊ดำวันนี้มองไปที่โอลิมปิกมาร์กเซย ฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับและติดตามพวกเราสามประสานกูรูยูไนเต็ดชื่อเดียวกันหมดในทุกช่องทางเลยนะพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ครับกับทีเด็ดเจ๊ดำวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีชาวกูรูยูไนเต็ดทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกับผมต้าพาเฮ ผมจะไม่พาคุณเดินเซแน่นอนกับการวิเคราะห์ฟุตบอลเน้นๆวันละหนึ่งคู่นะครับเอาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้ทุกวันครับ ตัวนี้หนึ่งคู่เนี่ยเรื่องมาจาก เอฟ เอ คัพในอังกฤษนะครับในเวลาตีสามตรงนะครับ เราไปที่โอลด์แทรฟฟอร์ดกัน ไปดูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับทีมจากพรีเมียร์ลีกนะครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางมิดเดิลสโบรทีมจากลีกแชมเปี้ยนชิพนะครับโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเดี๋ยวต้องย้อนไปถึงปี สองพันสิบเจ็ด สิบเจ็ด นะครับเป็นยูไนเต็ดเอาชนะ สาม ประตูต่อหนึ่งไปดูกันที่ ห้า เกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับยูไนเต็ดชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ครับเกมล่าสุดเอาชนะเวสต์แฮมมาแบบโหเสียวสุดๆ นาทีสุดท้ายนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางมิดเดิลสโบรเนี่ยชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง ครับเกมล่าสุดเอาชนะโคเวนทรีซิตี้มา หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับยูไนเต็ดจะมีการ rotation เล็กน้อยนะครับเกมรับจะได้ลูคชอว์คืนสนามกลับมานะครับจอร์ดอนซานโชก็น่าจะได้ลงแทนตำแหน่งของเมสันกรีนวูดที่อย่างที่รู้กันนะฮะหน้าเป้าก็จะเป็นทางแอนโทนีอีลองกาครับส่วนทางเดโบโรเนี่ยข้างหลังจะมีทางไดโอฟรายครับตรงกลางมาคัสทราโวเนียและหน้าเป้าจะเป็นทางโฟลารินบาโลกันครับก็ต้องบอกว่ายูไนเต็ดของราล์ฟ รังนิกเริ่มจะเข้าที่เข้าทางนะครับไม่แพ้ใครมา สี่ เกมติดๆแล้วเป็นการชนะถึง สาม นะครับวันนี้ถึงแม้ว่าจะ rotation แต่ผมมองว่าพวกเขาก็ยังเหนือกว่าพอสมควรมิดเดิลสโบรแม้ว่าจะฟอร์มดีนะฮะสิบเกมหลังเนี่ยชนะถึง แปด แต่ถ้ามาตรฐานเนี่ยต้องบอกว่าพวกเขายังเป็นรองยูไนเต็ดพอสมควรแล้ววันนี้ที่สำคัญคือมาเป็นทีมเยือนด้วย น่าจะเจองานยากหน่อยนะครับสำหรับโบโรเพราะฉะนั้นดูแล้ววันนี้แมนยูน่าจะตึงมือหน่อยๆครับแต่ผมมองสุดท้ายน่าจะผ่านได้ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านเอาชนะมิดเดิลสโบรสามประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับอยากจะอัปเดตข้อมูลอะไรดีๆเขาเชิญตรงนี้เลยนะครับกูรูยูไนเต็ดรับรองว่ามีพวกเราสามประสานคอยเสิร์ฟข้อมูลดีๆให้คุณทุกวันครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลสนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้ววันนี้กลับมาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ